ยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อ จะต้องกินตามที่หมอสั่งเท่านั้น เฉพาะในกรณีที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียเท่านั้นด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนครับว่าไข้หวัดส่วนใหญ่มักจะเกิดจากเชื้อไวรัสเกือบจะ 100% เลยครับ และจะมีอาการไข้ไอน้ำมูก เจ็บคอเล็กน้อย ทั้งหมดนี้เป็นอาการของไข้หวัด ไม่จำเป็นจะต้องกินยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะนะครับ ไข้หวัดใหญ่ก็เช่นเดียวกันครับ 100% ของไข้หวัดใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่นะครับทำให้มีอาการเหมือนไข้หวัด แต่อาการจะหนักกว่าไข้หวัด แล้วจะมีอาการปวดเมื่อยตามตัวแล้วก็มีไข้สูงได้ ซึ่งก็ไม่จำเป็นจะต้องกินยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะด้วยนะครับ และ 100% ของโควิดเหมือนกันครับ เกิดจากเชื้อไวรัสโควิด ก็ไม่จำเป็นจะต้องกินยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะเช่นเดียวกันนะครับ จะต้องไปกินยาฆ่าเชื้อไวรัสโดยตรงเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้โรคของระบบทางเดินหายใจส่วนบนก็จะมีไซนัสอักเสบนะครับ หลอดลมอักเสบ ส่วนใหญ่เลยครับมากกว่า 90% ก็เกิดจากเชื้อไวรัสเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องกินยาฆ่าเชื้อหรือไม่จำเป็นจะต้องกินยาปฏิชีวนะเช่นเดียวกันนะครับ สรุปก็คือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือยาปฏิชีวนะ ไม่มีความจำเป็นสำหรับโรคที่ติดจากเชื้อไวรัสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดธรรมดา ไข้หวัดใหญ่หรือโควิด หลอดลมอักเสบไซนัสอักเสบที่เกิดจากเชื้อไวรัส ไม่จำเป็นจะต้องกินยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือยาปฏิชีวนะเลยนะครับ เพราะว่ายาฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือยาปฏิชีวนะ มันไม่ได้ฆ่าเชื้อไวรัส ไม่ได้ทำให้อาการเจ็บป่วยจากเชื้อไวรัสดีขึ้นได้เลยนะครับ ไม่ได้บรรเทาอาการที่เกิดจากเชื้อไวรัส ไม่ได้ทำให้อาการอักเสบจากเชื้อไวรัสดีขึ้น ถ้ากินยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ ไม่ได้ทำให้โรคหายเร็วขึ้น ไม่ได้ทำให้ลดภาวะแทรกซ้อนด้วยนะครับ ถึงกินยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียไปหรือยาปฏิชีวนะไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร แถมยังได้อันตรายจากผลข้างเคียงจากการกินยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียอีกด้วย และถ้ากินยาปฏิชีวนะไปมากๆนานๆบ่อยๆ ก็จะทำให้เกิดการดื้อยาได้ในอนาคตนะครับ สรุปก็คือถ้าเป็นหวัดไข้หวัดใหญ่ติดโควิด หรือโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส ไม่จำเป็นจะต้องกินยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือยาปฏิชีวนะเลยนะครับ เสียเงินเปล่าๆไม่มีประโยชน์ แถมให้เกิดการดื้อยาแล้วก็เกิดผลข้างเคียงในอนาคตด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอยากปรึกษาหมอยง ก็กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอยง TikTok ได้เลยนะครับ หมอยงจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยครับ ด้วยความห่วงใยในสุขภาพทุกคนเสมอจากใจ